หลอดนะคะ หลอดแข็งแรงมากค่ะ โอ้โห หลอดอวบอิ่มมากเลยนะคะ โอ้ แทงหน่อแล้วนะคะ พระนารายณ์ค่ะ แทงหน่อ อันนี้ก็แทงหน่อแล้วค่ะ หนุมานออกศึกนะคะ โอ้โห แทงหน่อทุกต้นเลย อันนี้ก็แทงหน่อค่ะ โอ้ อันนี้ก็แทงหน่อค่ะ โอ้โห อันนี้นะคะ ลูกไม้ของเอ่อศิลาทองค่ะ ออกหน่อเหมือนกัน แทงขึ้นมา โอ้โห หน่อบางใหญ่ โอ้ นี่ โอ้โห นี่ โอ้โห เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลย หกหลง สีชมพู แม่เจ้า อันนี้ก็แทงหน่อค่ะ แดงวัวนะคะ แทงหน่อเหมือนกัน ว้าว โห ตึมค่ะ นี่เลย โอ้โห แต่ละแม่นะคะ นี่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 เพื่อนๆนี่ นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่เลย โอ้หนอ แต่ละแม่กุสุมานะคะ โอ้โห ผ่าหัวนะคะ กระถางนี้ ว้าว ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าบอนสีผ่าหัวเล็กๆนะคะ จะเจริญงอกงามได้เร็วขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ผ่าหัวทั้งนั้นเลยนะคะ บอนสีสวยๆเหล่านี้ ผ่าหัวขึ้นมาเลยนะคะ ที่ครูสงปลูกมาแล้วก็ให้ปุ๋ยให้อาหารนะคะ จากปุ๋ยธรรมชาติค่ะ หลังจากให้ปุ๋ยแล้ว นี่นะคะ บอนสีก็จะโตวันโตคืนค่ะเพื่อนๆ ว้าว ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมหลอดชมหน่อที่โผล่ขึ้นมาใหม่นะคะ หลังจากให้อาหารแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ